มันคล้ายๆกันกับสุรินทร์หรือเปล่า
ที่ ขม มันมี <laughs> นี่นะคะ ใหญ่ นะคะ แล้วก็ขอบคุณกุณะกุไดสวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดี
วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมากิน เมนูง่ายๆบ้านๆเนาะ เช็ดก่อนเนาะ ง่ายๆบ้านๆนะคะ วันนี้นั่นก็คืออะไรลูก อะไรนะลูก สาวดอยเหรอ ช่างตาเสียนะมักว่าอะไรนะลูกตำบักหุ่งนะคะ ยังวันนี้จะตำมะละกอให้ทุกคนกิน แต่ว่าก่อนที่ จีตำบักหุ่งให้กิน ใครที่สั่งแผ่นรัดมาแล้วนะคะ แผ่นรัดเอวนี่นะคะ นี่เป็นเบอร์ L อันนี้เบอร์ S สำหรับคนตัวเล็กเหมือนน้องโบ อันนี้เบอร์ S เหมือนกันนะคะ เบอร์ M ที่ไอใช้นี่เป็นเบอร์ M นะคะ ก่อนอื่นไอจะบอกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ เฮ็ดให้น้ำหนัก ลดนะคะ แต่ว่าเขาเอ่ยอย่างไรลดเฉพาะส่วนนั่นก็คือส่วนเอวของเราเนาะ เอวของเรามันก็จะลดลง ตอนนี้ไอ L ไอเด้อไอนะเป็นคนที่เอวเล็กนะจ๊ะ แค่29 28 29 เพราะว่าน้ำหนักไอ60 61พุ่นนาดเป็นตาแบบว่า L 38พุ่นเนาะ แต่ว่า L น้อยเพราะว่าเอวคอดเป็นคนเอวเล็กสะโพกใหญ่ นะคะ แล้วก็ อันนี้เบอร์ M เราก็สามารถปรับระดับได้มันมี3ตะขอด้วยกันนะคะ1 2 3ของอันนี้ใส่ระดับ3ก่อนเพราะว่าก่อนกินเนาะ หลังกินกัน มากับ ตะขอที่1นะ นี่ ดึงลงมาอย่างนี้ วันนี้แต่งตัวสวยเราจะไปหาดอกกระเจียว <laughs> นี่นะคะก็จะเป็นประมาณนี้ มันไม่ใช่แค่ว่าให้เอวเรากระชับนะคะ เห็นว่าจับมานี่ประมาณนี้เลย แค่นี้เลย LI นะ มันไม่ใช่แค่ให้เอวกระชับ มันทำให้เราแบบว่า เฮ็ดให้แผ่นหลังตรง เวลานั่งอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราดูดีนะคะอย่างนี้ใครสนใจทักมาได้นะคะ1แผ่น300 บาท ส่งฟรี โปรโมชั่นส่งฟรีมีแค่10 อันเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยนะคะ แล้วอาจจะสั่งอีกเทื่อกับอีกนานนะ ใครสนใจทักมาได้นะคะ ทักแชทมาเลยเดี๋ยวอาจจะทิ้งช่องการติดต่อข้างบนนี้ 1 2 3 4 5 KPP บนหลังคาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เบอร์โทรก็ 080 830 4379
ว้า เบิ่งความน่ารักเบิ่งความสวย
เฮาสิตำแบบว่า สูตรของเอ้ยหมู ที่แบบว่าให้บุบๆพอ
ต่อยัง
เครือบ่เครือพ่วงบ่มะเขือยังฮะ น้ำปลาแดก KPP ใส่ลงไป แต่ก่อนนี่บ่มักเลยน้ำตาลนี่ อันนี้ก็ใส่ได้อยู่ใส่ลงไป
ก็เดี๋ยวจะหอมนะยาย
หอมเนาะบ่หล่นแต่ผมดอกเด้อข่อยเบิ่งทรงแล้วพี่น้องว่าคือข่อยบ่ <laughs> หันมา โบ ตามที่นายใส่เนี่ยบ่หล่นแค่ผม รูพวกอันนี้นะคนแขนนี่ก็สิหล่นหมด เพิ่นว่าคือน่าอายบ่โบ ถ้าสิใส่ปานนี้ถ้าเจ้าสิใส่สุรสปานนี้จะก่อกินโลดยายพูดแล้ว มะนาวลงไป แต่ก่อนนะเคยใฝ่ฝันว่าโตมาใช่ไหม อยากหาเงินซื้ออะไรที่แพงๆกิน คู่มือนี่ ฝันเป็นจริงโบ แพงทุกอย่าง
ของแพง
ถ้าอยากให้มีน้ำหลายก็ใส่น้ำกระเทียมดองลงไป สูตรของ KPP นะคะ แค่นี้ละจ้า อร่อยเป๊ะ จีนเนาะยาย จะว่าคือข่อยบ่ โอ้มือเศร้าคนแล้ว บ่ได้ได้กางเกงงามได้ ไผ่บ่ มาเบิ้งมาเบิ้ง น่าอร่อยไหม ได้บ่ยาย
ปานชื่อมา
เห็นหมอบอกแล้วว่า
ใส่มะนาวยังคะ
ใช่แล้ว ข่อยบ่คิดว่าข่อยสิเป็นคนที่ตำส้มตำแซ่บที่สุดในบรรดาการเฮ็ดกับข้าว
เป๊ะ
มั้ง เก็บก้อนอันนี้ตำแล้วแล้วสิทอดหมูเป็นอย่างที่เป๊ะมาก แล้วก็สิกินกับอันนี้พร้อมดอกพญาอึ่งนะคะก่อนอื่นนะคะจะบอกว่า สรรพคุณหลายก็จริงแต่คนที่ไม่เคยกินก็สิกินยากเพราะว่ามันมีรสชาติที่ ขม มันมีรสชาติที่ขมแล้วมันก็มีกลิ่นค่อนข้างแรงนะโบเนาะ เดี๋ยวไอเสียไปดาดใส่กระทะนะคะเดี๋ยวซีให้เบิ่งว่าดาดไปได้แล้วไอก็ซี ทอดหมู280 บาทติดมันไม่ติดมันสั่งได้นะคะ KPP พร้อมส่งค่ะแต่ว่าความเป็นจริงแล้วสมัยโบราณที่พ่อแม่ไอเห็นนี่เขาเสียไปลนไฟแต่เราไม่มีไฟเราก็ดาดกระทะเนาะเพราะว่ามันเปลี่ยนไปแล้วยุคปัจจุบันเราก็มาดาดกระทะอย่างนี้แต่ถ้าอยากให้แบบว่าได้สมุนไพรเต็มที่เราก็ต้องเอาไปอะไรนะลูก
ต้มค่ะ
<laughs> มั่ววะ เอาไปจี้ในอันนี้ค่ะละโบ จี้ในไฟค่ะนะ ปิดไม่ต้องให้แบบสุกแห้งหรอก แค่สุกขมนะจ๊ะบอกก่อนขม
เอาถ้าสมมติถ้าไปต้มแบบเนี้ยมันจะได้น้ำสมุนไพรด้วย
เนาะเอาไปซด
มันจะแบบ
อย่าบ่ทันบ่ เสร็จแล้วนะคะ มาใส่นี่
จะเป็นลม ดาดกระทะนะคะ
ดากกระทะ หางอึ่งนะคะ น่าอร่อยไหมแก
น่าอร่อยมากค่ะ
จากบาทนะ
280
ทำงานเป็นทีมเวิร์กนะคะ ส่วนอันนี้แคบหมูนี่ไม่ได้ขายนะคะ ไปซื้ออยู่ตลาดใบพัด50 บาทนะคะ นี่นะคะเมนูของเราวันนี้
วันนี้ของอุ้ยอาหารเต็มถาดเลยค่ะ
น่าอร่อยเนาะ มีไข่มดแดงด้วยนะ ชิมก่อนนะ
ให้มันดังกรอบๆได้ไหม แบบเปาะๆอ่ะ
ได้ เปาะๆเนาะ ไปเดี๋ยวมันสิอิ่ม สวัสดีค่ะ มาได้จะมากินส้มตำนะคะ ก็มีหมูทอดเนาะ แคบหมูกระเจียว มีสลัด มีผักกาดหิน มีมะเขือยาวสีม่วง มะเขือสั้นสีม่วง มีผักเน่า มีผักกาดหิน เอาไว้ตรงไหนดี เด็กเขาก็ไม่กิน เธอกินไหม กินเป็นไหม หอดปะ
เอาแต่แคบหมู
เอาแคบหมูปะ กิน แบ่งข้าวกันเด้อ ถ้าเบิ่งความ พอดีเอาแบบว่าต้องแบบประหยัดมาค่ะทุกคน
ไม่เน้นกินแป้ง
หอดอยู่หรอวะหอดอยู่ส้มตำ กินคีโตบะ มาเด้อจ้าว่าเด้อกูนะกูได้ได้วินไทย
อืม
แชมเอ้ย
แซมไอ
เปลี่ยนกระเจียวหน่อย เอาไหม ไป
ดอกกระเจียว
จะให้น้องเกดแปลเป็นภาษาไทยนะคะไอซิว่าภาษา เพราะว่าคนเข้าใจเสมอว่าคนสกลเนี่ยจะเป็นคนย่อบ่เอ้ยคอยบ่ได้แม่คนย่อเดี๋ยวจะคอยเป็นคนโซ่ โซ่นี่คือภาษาคือเขมรเลยแหละเนาะ
ใช่มันคล้ายๆกันกับสุรินทร์หรือเปล่า
แบบ ตัก ครับ ขนาดนับเลยยังคือกันเลย
ใช่
เนาะมวยบาไปปูนอ่ะ ไอ้สิว่าอันนั้นเป็นเมียงมังหุงเด้อ
อันนี้คือส้มต
อันนี้คือส้มตำ
อันนั้นเป็นเปียนพญาอึ่ง
ำอันนี้เป็นดอกพญาอึ่ง
รสชาติอันกับอินตั้งนะ
รสชาติมันก็จะขม
ปันละเฮา
เป็นยา
ผักกาดหินไหน
ผักกาดหิน
วอซาเนอะอลองซาเนอะ
พูดเหมือนกันเลย
พูดเหมือนกัน เรียกเหมือนกัน
แอมเนาะ
อร่อย
อร่อย
จะแล่นอะเศร้า
ไข่มดแดง
ไข่มดแดง
เจาะน้ำปลา
ใส่น้ำปลา
ใส่น้ำปลา
<laughs> เหมือนสอนภาษา เหมือนสอนหนังสือ
แอมได้
อร่อยนะ
อร่อยนะ
ที่มักแย่ชะไหน มากกว่าที่ดึงก้อยนะ
เราชอบกินแบบนี้มากกว่าเอาไปก้อย <laughs> เอาไปก้อย
กินแบบนี้มากกว่าไปก้อยนะ
ไอขออนุรักษ์ภาษาท้องถิ่นของตัวเองนะวันนี้นะคะไออยากว่าภาษาเจ้าของนะเพราะว่าเด็กน้อยคุเมอร์นี่น้อยมากนะคนจะพูดภาษาโซ่ไม่มีแล้วเนาะแต่ว่าฟังรู้เรื่องใช่ไหมจะพูดไม่เป็น
ใช่
ไอก็เลยอยากอนุรักษ์สิว่าเป็นภาษาโซ่สิให้เด็กน้อยนี่เป็นคนแปลให้เด้ออันนี้เป็นเซตรอเซตอลีก
อันนี้เป็น
เนื้อหมูแห้ง
เนื้อหมู
แก้วจะแก้วไว้แล้วแก้วฮีดเลยนะ
กินใส่แจ่วนะคะแจ่วของคน KPP เลย
แจ่วบอง69 บาท เปลี่ยนกระเจียว
ดอกกระเจียว
กระเจียว
แจ่วสไนเลย
กินแบบนี้เลย
แอมเลือ
อร่อยมาก
อะมือ
เอา
อะมือมาแอมฮีแอม
ใครไม่อร่อยอายอร่อย
ใครไม่อร่อย อายอร่อย
บ่มีใครกินผักเป็นเลยเลยเนาะ นอกจากผักเน่า แต่ว่าส้มตำแซ่บมันนี่สงสัยใส่ปุ๋ยหลายขี้เจาะปุ๋ยไปแล้วแอมขนาด
อายใส่ปุ๋ยเยอะ อร่อยมากนะคะมะละกอ เอามังฮงเหรอวะ หรือว่าใส่ปุ๋ยมะเขือ
ที่เจาะสุรสหลา
เอาบ่
ที่อลองไปปุ้ย
ข้าวใส่ชูรสนะคะเรียกว่าปุ๋ย
กรอบแอม หิปันลูกเวที่มักจะคำพูดเลยจ้ะเพราะว่าหิแจแอม
อายเป็นคนที่ชอบกินคำใหญ่เพราะว่าอายกินอร่อย
ใช่ไหม
แบบนี้
หมดอันนึกขนาด
เข้ากันขนาด
เข้ากันมากเลย ลาวแล้วนึง
เข้ากันขนาด
อ๋ออินนะ จะเปลี่ยนไปแล้ว
อืม อันนี้โจะ
ตักเอากินเยอะ
โจะโจะโจะขนาด
จดดู
ผักเน่า
ผังเชาะเนาะมือก็ได้
มันเน่าเกินไปอ่ะ ไม่น่ากินเลยว่ะ มันก็จะติดปากเราไปจนชั่วข้ามคืน
วิธีอลองผังเชาะ วินละไปเดี๋ยว อ้าวคือบ่มีแปล
บ้านเราเรียกว่า
ๆบ้านเราเรียกผักเน่า
ผักเน่าบ้านคุณล่ะเรียกว่าอะไร
บ้านคุณ
อันไหนปลาตัวจีน
อันนี้เป็นตัวสุก
อันไหนปลาตัวกรับ
อันนี้เป็นตัวดิบ
แจลงไปเด้อ
กินลองดูนะคะ
โอ้
โอ้
ตั้งขนาด
ขมขนาดเอาขมมาก
ขมมาก
ปลาสลัดก็ติดปากเลย
กินตัวยัง
เหมือนแบบว่าอาชีพเน่าอ่ะ
กินตัวใด
ตัวดิบอ่ะ เดี๋ยวจะว่าภาษาลาวอะ มีคนถามว่าบ้านอายเนี่ยคือพวกแมงแคงจักรจันทร์ผักหวานคือหลายแท้ เพราะว่าคำขวัญอำเภอกุสุมาเพิ่นว่าจังไหนนะ
ดินแดนดอกกระเจียวเขียวงามผักหวานยอดอาหารไข่มดแดงแมงแคงจักจั่นลือลั่นประเพณีวัฒนธรรม
ดินแดนดอกกระเจียวเขียวงามผักหวานยอดอาหารไข่มดแดงแมงแคงจักจั่นลือลั่นประเพณีวัฒนธรรม
ค่ะมันก็เลยหลายจ้ะมันเป็นเพราะว่าคำขวัญหรือว่ามันมีของพอได้เนาะจะตั้งคำขวัญไหมปะ
แม่
ดูกุมันมีทุกอย่าง
มีทุกอย่าง ยกเว้น บ่มีเนาะ
ไม่มีเลย
มีทุกอย่างเลย ไข่แมงแคงก็มีไข่จักรจันทร์ก็มีแมงแคงก็หลายเนาะ
จักจั่นก็มี
ผักกาดนะ ถ้าเขาปลูกไงมันสิบ่หินมันพอสิหินผักกาดเนี่ย
ต้องแบบพอน้ำก่อน นายปลูกอะไรนะพอน้ำเนี่ย
ดูดิเดือนหนึ่งหดสามเพื่อ
เอาไปเลย2 เดือนหดเทื่อหนึ่ง
ก็มันบ่หินอีกอะเบิ่งหัวมันพอน้ำมันอวบอะ
อ๋ออันให้หนึ่ง
อ๋อ
ออกไปแล้ว
ได้
ยาจะเกิดเดียว
ดูเจอดูเจอ
เอามือเอามือ กระมูน่ะ
มูน
กระมูน
กระมูนบินมา
มูนบิน
กินภายใน
มันอยู่โรงเรือของสองคนหรอวะ
ขี่จะเปลี่ยนแนวนี้เดี๋ยวขี่ไปสิ
อาจจะกินดอกนี้มันให้มันหมดนะคะเสียดาย
ไอ้ปะจะได้ เพราะว่า ผู้ช่วยเยอะขนาดเสี่ยวกิโลฮะเติบอ่ะ
เพราะว่าไปหาไกลมากเลยนะคะ20 กิโลถึงไหม
อยู่จีก็ไม่เบื่อนะ
แต่ถึงก็ไม่ได้
ช่วยเจ้าติดตลาดก็ไม่มีอีก
หาซื้อที่ตลาดก็ไม่มี
อันนั้นก็มีจิเปลี่ยนกระเจียวนะ
อันนี้ก็
จะได้รักษาไว้เด้อ
อะไรเศร้าไม่จะอะไรเศร้ากันไข่มดแดงก่อนนะ
ฮิยาเจอนะฮิแป๊กเกิงปะสวยไปเด้อกันไว้
ไอกินเสร็จแล้วไอจะแพ็คของไปส่งทุกคนนะคะรอก่อนนะคะ
ฮิจับคำโตโต แหลมขนาด
อร่อยมาก
มาคำว่า
เก็บหนึ่งคำก่อนนะคะ
อันมีแต่มาก แป้น
นี่จะหมักเต็มเต็มเต็ม ตรงตรงไม่บอกภาษาไทย โอ้
แม่ละ เต็มนะ
ว่ะ
ตรงกันภาษาลาวเนาะ เมื่อเอิดวินทิศหิในประเจาะหิเดหิจวงมังจวกเมียงมะฮงอันเจียแอมเดหิปันลูกเวยที่จวกเมียงมะฮงแอมหิเจาะปุ้ยไปแล้วเจาะปุ้ยไปแล้วเจ๊ไอ้ไก่ ตาอ่อนรสชาติอันกลมกล่อมเจอและเจ้าเจอและแอมแล้วเมื่อเอิดดงทิศหิไหน ประเจาะหิเดอหิสิเลี่ยงเอาไปด้วยเมียงมะฮงได้
ใครอยู่บ้านใกล้นะอาย
ใครอยู่บ้านใกล้อาย
อย่า
อาจจะช่วงมาหุงให้กินนะคะ
มาหาได้นะคะ อายจะตำมะหุงให้กินนะคะ
อายใส่ปูเยอะๆนะคะ
แค่นี้นะคะ
แล้วใครอยู่บ้านใกล้อายจะตำส้มตำให้กินค่ะ
มาหาอายนะคะ เออ
อีเตือปะ พอดีแหละไป
ได้ละ
ไหนเดี๋ยวคนละคำ
เอาใจเจอ
เออจ้าจ้าจ้า ฮีเอียต่อไปจะนอนในฮีกะปะไซจะได้
อายจะบอกว่า
อายอิ่มแล้วนะคะ
อายอิ่มแล้วนะคะ
แต่ก็มีจิเดี๋ยวฮะภาษาโซจังน้อยสิเอาอะไรแน่ในเจียเนาะแต่ฮีเจียในอันนี้ได้ไปฮี ปะสิ อันไหนกระดอกเจียครับต่อเปะ
แต่ก็จะไม่ทิ้งนะคะ จะให้เด็กๆกิน
เด็กๆกิน
อันนี้ไอก็จะไม่ทิ้ง อันนี้ไอก็จะไม่ทิ้งนะคะ
เพราะว่าจะได้เอาไว้กินคาบต่อไป
สำหรับจะนายหิยะก่อนของอะไร เปิดไว้เด้อหิกะขอบคุณกุณะกุไดได้ รอเนาะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แปลไหม
สำหรับวันนี้อาและลูกของเขาขออนุญาตลาไปก่อนนะคะจะเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ